เอาละค่ะกลับมากับช่วงครัวโลกสวยกับดิฉันนะคะวันนี้เราจะมาทำกุ้งทอดกันค่ะและดิฉันนางสาวเรโกะ และนี่เราทำกุ้งทอดกันนะคะ และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดค่ะเอาละทำกันเลย
เดี๋ยวมึงไปไหนนะเฮ้ย
เอาเริ่มจากใส่แว่นนะคะแล้วก็ใส่ไข่เข้าไปในเครื่องเชี่ยนี้แล้วก็มีแป้งนะคะจังหวะนี้
ต้องใส่แว่นด้วยเหรอเนี่ย แป้ง
แล้วก็นี่คือกุ้งเราค่ะทำง่ายๆค่ะกดนี่เข้าไปค่ะตายแม่มีตก
นี่กุ้งใช่ไหมเนี่ย อุ๊ย เป็นไง
ด้วยความไวแสงเนี่ยครับกุ้งผ่านเข้าไปค่ะชุบกับแป้งที่มีทั้งหมด4ชนิดเราเตรียมไว้นะครับแต่ปุ๊บเนี่ยด้วยความไวแสงนะแล้วก็เคลือบกับไข่นะครับตอนนี้จากนั้นก็ ผ่านพริกป่นเครื่องปรุงต่างๆนะครับแล้วก็บูมโดนกับไฟค่ะโกคันนะคะแล้วก็ กระแทกใส่กันชนแล้วก็ตกเป็นจานแล้วก็เรียบร้อยกับกุ้งทอด สุดยอดไหมคะรสชาติมึงจะถามกูอีกเหรอ เอาละค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะกับช่วงครัวโลกสวยนะคะวันนี้ทำเกี๊ยวซ่ากันนะคะนี่คือผู้เชี่ยวชาญในเกี๊ยวซ่านะคะ นี่คือวัตถุดิบของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยว
ไปละ
มึงไปไหนวะน่ะ ใส่แว่นอีกแล้วเหรอนี่เกลือพริกไทยนะคะ แล้วนี่ก็เครื่องปรุงอื่นๆนะคะแล้วก็นี่ก็แป้งนะคะ แล้วนี่เครื่องเหี้ยอะไรกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวมึงทำอะไรวะเนี่ย
โซล่าตกใจ
เอาแล้วครับเริ่มจากส่วนผสมอย่างนะถูกยิงไปแล้วก็ผสมกับเกลือพริกไทยผสมกับผักและอะไรอีกมากมายจากนั้นถูกห่อด้วยแป้งจากนั้นก็ชุบน้ำมันแล้วก็เผาด้วยการทอดทอดแล้วก็เผาทอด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 เผาแล้วมึงจะร้องเหี้ยเหรอเผาทอดเผาทอดเผาเป็นอยู่สองคำเลยแหละชีวิตนี้
มึงเอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วจากนั้นก็ โอ้โหคือมึงรับไปได้ยังไง สุดยอดยังตะโกนอีก เดี๋ยวมึงแดกไปได้ยังไงวะเนี่ยมึงมันเกินมนุษย์ไปละ